ในพระพุทธศาสนา มีหลายเรื่องเล่าที่กล่าวถึงพลังของศรัทธา ความรัก และการแปรเปลี่ยนใจที่หลงไหลให้กลายเป็นธรรมะหนึ่งในนั้น คือเรื่องของหญิงสาวผู้มีใจรักมั่นคงต่อพระอานนท์เรื่องราวของเธอ กลายเป็นแบบอย่างของการเปลี่ยนความรักโลกีให้กลายเป็นแรงศรัทธาในทางธรรม และกลายเป็นธรรมะข้อสำคัญที่เราทุกคนควรเรียนรู้ ในนครสาวัตถี อันเป็นเมืองใหญ่อันรุ่งเรืองของแคว้นโกศล มีหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่ามัลลิกา เธอเป็นธิดาของพ่อค้าที่มั่งคั่ง หน้าตาสะสวย อ่อนหวาน และเป็นที่รักของผู้คน มัลลิกามีใจฝักใฝ่ในธรรมะตั้งแต่วัยเยาว์ และบังเอิญครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสไปฟังธรรมจากพระอานนท์ ซึ่งเป็นพระเถระผู้มีบุญญาธิการ เป็นพุทธอุปัฏฐากของพระพุทธเจ้า มีวาจาไพเราะ มีเมตตา และสง่างามนัก ทันทีที่มัลลิกาได้เห็นพระอานนท์ ใจของเธอก็ไหวหวั่น รู้สึกอบอุ่น ราวกับเคยพบกันมาก่อน เธอหลงรักท่านเข้าอย่างจัง แต่นี่ไม่ใช่รักแบบศรัทธา หากเป็นความรักแบบโลกี เธอไม่อาจห้ามใจได้เลย มัลลิกาเริ่มเฝ้ารอทุกครั้งที่พระอานนท์ออกบิณฑบาต เธอเตรียมอาหารด้วยมือตนเอง จัดดอกไม้หอมไว้อย่างประณีต เพื่อให้ได้ถวายด้วยใจเปี่ยมรัก แต่พระอานนท์หาได้รู้ไม่ เพราะท่านมิได้มีจิตคิดไปทางนั้นเลย ท่านยังรักษาศีลบริสุทธิ์ เคร่งในธุดงควัตร มัลลิกาเริ่มทุกข์ เพราะความรักนั้นไม่มีที่ไป ไม่มีผู้ตอบกลับ หัวใจของเธอเหมือนกำลังแห้งเหี่ยวลงทุกวัน วันหนึ่งเธอถึงกับป่วยลงด้วยพิษของความหลง ร่างกายซูบซีด หัวใจอ่อนแรง แพทย์ก็รักษาไม่หาย เพราะโรคนี้ไม่ใช่โรคทางกาย แต่เป็นโรคของใจ พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณถึงความเป็นไปของมัลลิกา จึงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ ในอดีตกาล เธอกับเธอเคยเป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ ความผูกพันนั้นยังไม่จางหาย เพราะฉะนั้นจึงมีความรู้สึกแรงกล้าในชาตินี้ แต่เจ้าอย่าได้หวั่นไหว จงเมตตาและช่วยเธอด้วยธรรมเถิด พระอานนท์จึงขออนุญาตไปเยี่ยมมัลลิกา หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อเห็นพระอานนท์ย่างเท้าเข้าสู่ห้อง เธอพนมมือไหว้อย่างอ่อนแรง และพูดว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอเพียงได้อยู่ใกล้ ได้เห็นท่าน ข้าก็สุขแล้ว ข้าไม่ต้องการสิ่งใดเลยในโลกนี้ นอกจากได้อยู่กับท่าน พระอานนท์ไม่ได้ตำหนิ หรือรังเกียจ แต่ท่านยิ้มอย่างสงบ แล้วกล่าวด้วยวาจาอ่อนโยน มัลลิกาเอ๋ย ร่างกายนี้ไม่จีรัง สิ่งใดที่เกิดจากราคะ ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ แต่หากเจ้ารักข้าด้วยใจบริสุทธิ์ เจ้าจงเปลี่ยนความรักนี้ให้เป็นศรัทธา แล้วเจ้าจะไม่ต้องพลัดพรากอีกเลย ไม่ว่าในภพใด มัลลิกานิ่งไป น้ำตาไหลพราก เพราะเป็นครั้งแรก ที่เธอเข้าใจคำว่า ปล่อยวางอย่างแท้จริง เธอพนมมืออีกครั้ง แล้วเอ่ยด้วยเสียงมั่นคงว่า ข้าขอเปลี่ยนความรักนี้ ให้เป็นศรัทธาต่อพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ข้าขอถือศีล บำเพ็ญภาวนา และไม่ขอติดข้องในรักแบบเดิมอีก วันนั้น ใจของมัลลิกา ได้พบแสงสว่างที่แท้จริง มัลลิกากลายเป็นอุบาสิกาผู้เคร่งครัดในธรรม เธอบำเพ็ญภาวนา ฟังธรรม และเป็นผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยและยากไร้ เธอเลิกคิดถึงพระอานนท์ในฐานะบุรุษผู้หล่อเหลา แต่ระลึกถึงท่านในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณ ในภายหลังเมื่อเธอละจากโลกไป พระพุทธเจ้าตรัสว่ามัลลิกาได้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยบุญแห่งศรัทธา ความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นธรรม ได้นำพานางไปสู่สุคติ บางครั้ง ความรักก็นำมาซึ่งความทุกข์ แต่ถ้ารู้จักเปลี่ยน มันจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ รักที่ไม่ครอบครอง รักที่ไม่เรียกร้อง คือความรักที่งอกงามในทางธรรม เรื่องราวของมัลลิกาจึงเป็นหนึ่งในหลักฐานว่า แม้ในความหลง ก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมซ่อนอยู่ เพียงแต่เราต้องมองให้เห็น มัลลิกา หญิงสาวผู้หลงรักพระอานนท์เป็นตัวอย่างของความรัก ที่เริ่มต้นจากความหลงแต่จบลงด้วยการรู้แจ้ง เธอคือภาพสะท้อนของผู้คนมากมายที่เริ่มจากความอยากครอบครอง แต่เมื่อได้ฟังธรรม ก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง